โอ้โหไม่ตายหลอดดำ
มาทิศไหลวะมาหนึ่งตัวมาสองตัว มาอีกตัวนึงเอ้ย
โอ้ แปลก ได้แล้วหมดเลย
อย่าโดนอีกตัวมาเมกาไปเมกา
อุ้ยโห ชิบเลยพอดี
ขอยังไงพี่ ดีมาก อุ้ย เมีย เชี่ยเราเจอเมีย
ตัวแก้ตัวแก้
อ๋อ
โอ้โหโดนเวลิกแล้วก็ร้องไห้
ตัวแก้ออฟซิเดีย
เชื่อใจเชื่อใจพี่
ทำไมมันแก้ไงอันติมันล้างได้เหรอ
ใช่ใช่ล้างได้
ล้างอันติสวนไปเลยเหรอ
ใช่ล้างปุ๊บเราวินวอล์กแค่แล้วเราก็สตันสวนสู้ต่อ ออฟซิเดียงง
<laughs>
Martis ของน้องเอกวะเราเจอไอ้นั่นอีกแล้วเหรอ
วิเลจร้อยนะ
ดูว่าเจอบาดังที่เจอชูกูหลอนแล้วไอ้เปกัสซัสเนี่ย
ทามัสสกินนี้เขาจะเอามาอีกไหมนะพี่
น่าจะเอามาอีกนะ ดูกระหล่ำปีนะ
แขนมาเบื่อแก้แค้นมา ชิบหายชูมาโอ้ย
เฮ้ยมันไม่ได้เปิด
เอ้ยชูมาทำไมวะเนี่ยกำลังเทรดกันอยู่
เฮ้ยมันไม่พุ่งอ่ะ
มันต้องมีกำแพง หรือว่าขอบวงน้ำถึงจะพุ่งได้
ต้องใส่กำแพงหรือขอบวงน้ำ ชูมันเล่นผมกับพี่ชูมันเอาผม
เอาสะท้อนมาเหรอ
เหลือจัด
กูตาย
ชูมันจะเอาอีกแล้วชูมันจะเอาอีกแล้วทำไมมันทำอย่างนี้ไม่น่ารักเลย
ผมหิวไม่ได้นะ
นะครับ
ทำไง
เอ้า
ฮิวต้องต่อยคีปต้องแบบ passive สองอันซ้อนกันแล้วก็ไปต่อยคีป แล้วเวลาต่อยให้มันจบ combo นะมันจะมีวงอีกทีหนึ่ง
มันไปเต่ามันไปโซนเต่าพี่ ดู
สวยสวยจัดเอกสวยจัด
เดี๋ยว
รอ5 วิเดี๋ยวผมซื้อมาให้
เฮ้ยได้เลย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ทีแล้วทีแล้วทีแล้ว
ไล่หมดแล้ว
ได้กินมาด้วยว่ะโคตรเท่เลย
เดี๋ยว ชูทีมเรา โคตรโหด
เท่โคตรเท่เฮีย
เฮ้ยอะไรอ่ะทีมเรามีไอ้นี่ด้วยเหรอ
เป็นเหลือ
ไอ้ตัวมันชื่ออะไรนะ
ซื้อ skin ครับ
พี่เคตัวชื่ออะไรอ่ะ
อาจารย์ไข่อะ
ไอ้เชี่ยอาจารย์ไข่
ไอ้อาจารย์ไข่เก่งที่สุดจ้ะ
เออ
ไปชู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 
โอ้ยอีกแล้วมึงไปกันที่อื่นบ้าง
มันมั่ว
ทำอะไรวะ
เมื่อกี้ฟิกนี่ใช่ไหม
ตอนนี้มันไม่ได้เอาฟิกไหมอย่าให้มันไหลคลิปมาอย่าให้มันไหลคลิปมาอย่าให้มันไหลคลิปมาโอ้ยังไหลมึงไป
โอ้ไม่ตายหลอดดำ
มาทิศไหลวะมาหนึ่งตัวมาสองตัวเออมาอีกตัวนึงเอ้ย
สวยพี่
ประโยชน์ว่ะยอด
เอเต่าเกิด
ไปดาวติดโคตรนานเลย
1 2 3 4โอ้ยเราช่วยกว่า
เล่นตรงเต่าได้ป่ะเล่นตรงเต่าได้ป่ะ เต่าเต่าเต่าฟรีเต่าฟรี
พี่ผมไม่มีคุณนิด
ดูแคลรี่หน่อยดูแคลรี่หน่อย
แล้วโอ้โหแล้วมันเกี่ยวได้ดอย โอ้ แปลก ได้แล้วหมดเลย
เดี๋ยวโดนอีกตัวไหมเมกาไปเมกา
อุ้ยหูแม่งคลิปเลยพอดี
เดี๋ยวพี่ได้แล้วต่อ
แหมพอตัวเองแบบแอคนี่ทำเสียงนิ่งเลย
เสียง
เดี๋ยวนี้ผมใช้สมาธิอยู่เนี่ย
นิดนึง
อย่าแซวน้องอย่าแซวน้อง
เนี่ยพอผมใช้สมาธิด้วยพี่ก็แซวแล้วเว้ยพอผมเอาฮาพี่ก็ไอ้นี่นะซีเรียสนะ เอาใจไม่ถูกจริง
แซวอยู่แล้วโอ้โหไม่เป็นไรนะ
ร้องไห้แล้วพี่ชอบพาผมไปกินปิ้งย่างเลย ช่วงชุลมุน
ยังไงวะนะ ช่วงชุลมุนจริง
กลาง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 
รับกลางให้หน่อย
เฮ้ยเป็นมังกรเหรอ
อยากเป็นมังกรอยากแปลงร่าง มาชูมานะชูมา
เหมือนดอยแม่งสนุกกับเล่นตัวเนี้ยเหมือนได้เป็นทุกคน
ลาสล็อตบนได้กลาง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  เอียงมาทางผมหน่อย สเกล ตายกู
เยอะไปว่ะเค
เออเนี่ยมิกต่อยให้จบ combo แล้วมิกก็ย่ำ passive ใส่วงของตัวเอง
ดูพี่ดูนี่
มันจะต่อยได้เรื่อยๆ มันหายไปไหนวะ
ระวังมังกรไป
ได้
เอ้ยมึงเตะได้คนเดียวกูเตะเป็น
นี่ไงล่ะอีก
คืออะไร ชูเตะชู
เฮ้ยใครมามีคนอะไรใส่ชุดชุลมุน
ตัวอย่างเยอะเลย
ไง ให้เขารู้สึกบ้างเวลาโดนถีบเป็นยังไง เทโพเล
แล้วกด skill หนึ่งแล้วก็ต่อย
ขวานแดงน่าจะ
ใช่มันก็จะวน loop อยู่นั้น
ขวานแดงน่าจะเจ็บหน่อยพี่จัดไป เฮ้ย carry เรา เกือบสวยพี่
สองตัว
รวมกลุ่มด้วยว่ะพี่มิกเดี๋ยวผมแยกดันให้
มึงไม่อยู่คนเดียวบ้างวะกูจะ1-1กับมึงอะไอออฟซิเดีย
ไม่ได้
ต้องพาเพื่อนมาตลอดขี้เหงาเหรอวะ
กูรวบรวมพลังน้ำแล้ว ไต่กำแพงโดด
ไม่เตะมันมา
ไม่มีดิอาคิโอไอ้มังกรไป
มาละ
เฮ้ย
เฮ้ย
จิ้งเหลนมาพี่จิ้งเหลนมา
จัดจริง งูเหลือมงูเหลือม
เล่นได้นะ
กูโดน
อาคิโอ โอ้โห
โดนดับฉากใครวะโดนดับฉากออซิเดียนแตก ยังไง
น้อง
ยังไง เอกยังไง
โอ้ยแม่งยึดมันมี
ตัวเดียว
เขาเรียกว่าอะไรวะตัวกระโดดมันมีกระโดดอะ ไล่ไม่ถึง
โดนกูอาจารย์ไข่
ตัวพี่ไม่โคตรตุ้มเตี้ยมเลยพอมันหมุนดิ
ช่วยด้วย
เฮ้ยอาจารย์ใครอาจารย์ใคร
ยังไง
อาจารย์ใครอาจารย์ใคร ตัวไม่อยากหาตัวเนี้ย ตัวไม่อยากหาพี่ตอนวิ่งไล่อะหมุนหมุนอะหลอดหลอดพี่หลอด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 
แต่กูยิงมึงได้นะ
อะไรอะไรอะไร
ยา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 
หลอด โอ้ยโลมเราไปไหนวะ สุดรอตีรอสุดรอ
ก่อนเลยตีก่อนเลย
โอ้ยเพื่อนเราจะตายหาแล้วเนี่ยพี่ตีก่อนอะไรเล่าพี่มิก พี่ไหวปะวะ
ตีก่อนเลยตีก่อนเลย
มันไปไหนอ่ะ
โอ้ยโหเลยเนี่ย
ไหนอ่ะ
ตีตีตาตีเต่าตีหลอดตีอะไรเนี่ย
โอ้ สุดหล่อมันมาแล้ว
10 วิได้ไหมมีตี
เฮ้ยอาร์เคโอ
โอเค
แป้งอติไม่ถึง
เชี่ยแม่งมีแก้แค้นไอ้แม่ง แล้วแม่งเก็บแก้แค้นไว้เปิดใส่กูอย่างเดียวนะ
ไปไหนกัน
มาดิมาดิอาจารย์ใจกูมาแล้ว อาจารย์ใจกูมาแล้ว
มาเลยเมื่อกี้
ตั้งใจเดินดิมึงเดินไปเวียงไหมอ่ะเนี่ยติดเล่นเนี่ยเอา
ตัวไม่คนลอกอ่ะตัวพี่เชอ่ะ
เล่นเลย
มึงจะเบี่ยงเล่นทำไมเนี่ยเดินดีๆดิเอ้ย
อันเนี้ย
เฮ้ย
มังกร อยากได้อะ
เฮ้ยกูเตะใคร
โอ้โห
ไม่เตะกูว่ะสนุกเลยอย่างงี้
วายผมมา
บอกให้มันมากูดิกูเดินตามไม่ทัน
ชั่วมันนรกอะไอ้อะไรเนี่ย
ยิงหน่อยขอยิงหน่อย มาเดี๋ยวออฟซิเดียมาเด้
ไอเอโอสนุกคนเดียวเลย
ใครมันจะไหวกับบจจานเธอ
ไอ้ใครแม่งจะไหวกับอาจารย์ใครวะ ตัวแม่งอย่างคา
เฮ้ยมังกรมาเอ้ยจิ้งเหลนจิ้งเหลน ไปเลยหนีแล้วเอาอะไรวะเฮ้ยตัวไหนเนี่ยตัวไหน
เฮ้ยตัวไหนตัวจริงวะ
จริงวะเนี่ย
พี่รอหลอดโซนหลอดนะ
อะไรวะแม่งไม่เห็นสู้กับเราต่อเลย
โอ้โหพี่กลัวมังกรพี่อะดิมังกรพี่น่าจะแบบ
ตอนแรกมันปกติ
ได้อยู่อะ
กับก็พี่ของเกแล้วดูดเลือดไม่ได้
มังกรพี่แบบลำเป็นบ้องข้าวหลามอะพี่
แปลกๆว่ะเอก
ตัวอย่างยาวพี่ลองดูดิแบบเกล็ดเป็นแบบเป็นเส้นเลยอะ
เป็นเส้นเลย
จริงพี่
อะไรวะนะ
สาธยาย
มังกรสองตัวชนกัน
สองมังกรชนกันอะพี่คิดดูดิพี่เป็ด
โอ้ย
ชนช้างเหรอ
มังกรมาช้างตรงไหนเนี่ย
ก่อนหน่อยหรือเปล่ารู้หน่อยดูมังกรหน่อย
เออกูโดน
ดูอยู่ดูเต้าอยู่พี่ ดูล่ออยู่พี่
ดูเต้าอยู่
เอาดิพี่เอา ชู หลัง
มันเตะแล้วมันเตะแล้วชัวร์
เอาเดี๋ยวรอสุรอตีเตาสุรอตีรอเร็วสุรอ
ต้องควรก่อนว่าเอา
ก็รอมันมาก่อนดิรอไหม
เห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว อุ้ยโดนแย่ง
ไม่โดน
ตัดมัน
พี่อยากกระตกกระตักดิพี่
เอาก็เอาดิ
ล่างก่อนล่างก่อนล่างก่อน
หลอดหมดละ
เฮ้ยพี่ดูพี่
อาเกียว
ฟรีหมด
แล้วจานใครยังไง
มันวิ่ง
ไปไปบอกใจเย็น
โอ้ยมังกรมา
เราของเรา
ด้วย
กูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้ไม่กลัวไม่กลัว
ฝากหน่อย
มีเกิดดูพี่ไปไหนกันหมด โอ้ หวีเลยวิ่งยาวเลยเราโดนเจาะระบบแล้วพี่จังหวะเนี้ย
ได้ปะขี่มันตาย
โอ้ยมังกรไล่กูอีกแล้ว
มาเรื่องมาเรื่องนี่มาเรื่องผม
ได้พี่ดูดได้ จบ เฮ้ยมีคนเข้าไปในแล้ววะ
ไวว่ะ วิ่งกันไว
มันตายสองจบเลยเปล่า
เอาดิพี่จบเลย
เดี๋ยวกูต่อยให้ โอ้หลบ
ไม่มีคลิป
แตกที่เดิมเลย
แตกที่เดิมเลย จริง
ไม่ไหวกับมึงแล้ว
สวยพี่ เฮ้ยอาจารย์ใครดิเหี้ยตัวยังใหญ่ อ้าว สวยสวยพี่ สวย
เย้ เฮ้ยดาวเท่าเดิมแล้วว่ะจากที่ลดไปหนึ่ง
ก็ขอแค่ไม่กดจรวด
แค่ไม่กดจรวดทุนหนึ่งดาวอยู่
ไข่ขาป้อมเลย
ใครดิวะ
มันแยกอย่างนี้ได้ไงวะ